สวัสดีเจ้า วันนี้ก็ตอนที่เก้าแล้วเนาะ <laughs> คลิปที่เก้า เอาลูกบ่าวกวนทำไมล่ะลูก What do you want? Okay, scared. What is it? ร้องทำไมล่ะลูก มันไม่มีแล้วลูกพอละ What do you want? You want to come to หมอเหรอ ร้องทำไม ลูกบ่าวว่าทำไมร้องทำไมลูก โอเคหมอเฮียโอเคให้หมอ talk first โอเคให้แม่อู้ก่อนลูก โอเคไหม Oh, you want to sleep เหรอ You can't sleep ครับให้แม่ไปอยู่ตัวอะไร Yes. <laughs> หลังจากที่สามีเออสมศรีเลิกกับสามีทหารเนาะยังอย่างถึงเลิกกัน ก็คือสมศรียังมีภาระอยู่ไงสมศรีก็ยังคิดถึง พี่สาวกับไอ้บ่าวอยู่เสมอ ลุงเดชอะปีป้ายคนแรกเมียลุงเดชเนาะหลานบ่าวมันจบป หกเปิดก็ส่งหลานบ่าวมา ส่งมาให้สมศรีเนาะมันไม่ใช่ภาระของเขาอะและอย่างสมศรีก็หูมาว่าแม่เฒ่าอะมันไปมั่นสาวไปให้สามีสมศรีอืม สมศรีก็เลยสองจิตสองใจจะอยู่หรือจะไปเนาะของที่ซื้อไว้เต็มบ้าน สมศรีไม่สนใจนะถ้าสมศรีจะละแล้วสมศรีจะมาเอาอย่างสักอย่างเลยสมศรีก็ไปแต่ตัว สมศรีก็บอกให้สามีแล้วไม่ได้พิษได้เถียงหยังกันนะบอกให้เขาแล้วว่าสมศรีจะกลับบ้านนี่เนาะแกก็คือสมศรีกลับนะแต่ไม่ได้บอกว่าจะเลิกอืมสมศรีกลับไปอยู่ได้โอ้ได้เกิงเดือนค่อนเดือนแกก็ไปตุยเนาะไปตุยสมศรีก็บอกว่ากลับไปเตอะสมศรีคิดหนึ่งเขาไม่ได้จดทะเบียนกับสมศรีถ้าเกิดอยู่ก็เข้าไปแหมสมศรีคิดคนเดียวนะเนี่ย <laughs> แต่แต่เขาว่าฮักสมศรีนะพอละเขาฮักสมศรีแต่ว่าเขาก็คิดถึงปีถึงน้องเขาแหมว่าถ้าเกิดเขาตายสมศรีก็ไม่ได้สักบาทปอก็แม่เป็นปุนได้อะเปิดได้เฮ้อเขาว่ะเขาก็คิดอีแหมะบ้านก็ไม่ใช่บ้านเปิ่นบ้านพักทหารอืมสมศรีก็คิดนะทำงานแต่ละเดือนกะเงินเดือนทหารเนาะแล้วก็เงินเดือนสมศรีทำงานโรงงานเนี่ยน่ะเอ๊บ้านกะปีสาวก็ปีเคยเปิดแปลงบ้านแล้วเนาะเปิ่นกู้ธกสมาแปลงบ้านแหมก็ต้องจ่วยเปิ่นลุงเดชกับครอบครัวกับที่มีเงินมีทองสมศรีก็คิดปุ่นคิดถึงลุงคิดถึงสปาสเปดก็เลยคิดถึงคนอื่นน่ะอืมตอนแรกก็จะปักหลักปักฐานแหละเพราะเหนื่อยกับชีวิตเราไงแต่พออยู่ไปอ่ะมันใจ ก็เลยละกันแหม สมสีเปิ้นก็ไปต้วยหาสมสีสมสีบอกบ่เอาละเปิ้นก็บอกถ้าถ้าบ่เอาเปิ้นนะเฮือสมสีนะเอารถไปขนของของในบ้านไปยกให้สมสีหมดเลย สมสีบอกว่าบ่เอาว่าสมสียกเฮ้อ เพราะสมสีเป็นคนลากเปิ้นมาเนาะสมสีก็บ่เอา วันติเปิ้นก็รอเปิ้นยังแต่งงานได้นะเปิ้นยังบ่เอาไผจ้ะ ผัวทหารนะเปิ้นก็อยู่อยู่รอสมศรีตีตีสระบุรีนะสมศรีก็อยู่บ้าน รอสมศรีแหมเป็น โอ้ยเป็นเกิงปีค่อนปีปุ่น เปิ้นก็โทรศัพท์มาก่อนเปิ้นจะแต่งงานนะหนู อ่าพ่อจะแต่งงานแล้วห้องปล่อยนะพ่อจะแต่งงานแล้วนะ จะเอาหยังก่อปัญถามสมศรีนะสมศรีบอกเอาหยังสมศรียกคือหมดเลย ไปแต่งงานกับคนใหม่เตอะ ก่อนแต่งงานพวกเขายังโทรมาแหมอยู่นะ จะเอาจะได้แหมยังอู้แต่ด้วยกันตลอดอ่ะ อืม เปิดไปขอไม่ยิงเปิดก็ยังโทรมาถามหาสมศรีอยู่นะ ขนาด วันเดี๋ยวเปิดไปขอสาวเลยเนาะ แกสปายกระเป๋าสตางค์อะแล้วเอาสตางค์ไปตกที่ไหนมั่ว หมื่นหนึ่ง สมศรีตอนนั้นสมศรีไปทำงานแล้วนะสมศรีไปทำงานอยู่ อยู่เบตง อืม ลากกันได้สี่เดือนห้าเดือนละสมศรีก็เลยไปทำงานเบตงเนาะ ทำงานเบตง แกจะไปขอแม่ยิงแล้วแกไปเบิกสตางค์มาก่อนที่ก่อนที่จะไปขอแม่ยิงอะแกไปเบิกสตางค์มาขำนั่น ที่นี่ ตอนขี่รถอะขี่รถเคียงอะ แกเอาสตางค์ไปหายที่ไหนมหู แกมีสตางค์ไปผูกผูกแกต้องไป แกมีสตางค์แกก็อู้กับสมศรีเนาะสมศรีก็เฮ้อแกนะสตางค์ไง พอแกดีก็สมศรีสมศรีก็เฮ้อแกสตางค์ไงเอาสตางค์เฮ้อแกไปเลย ก็บอกว่าอันนี้เป็นของขวัญ พ่อเขาดีก็สมศรีมาตลอดเนาะสมศรีก็เลยเฮ้อเขาไปเลยหมื่นหนึ่ง ก็เลยบอกให้แกสมศรีให้เป็นของขวัญก็แล้วกัน ที่อยู่ก็เปิ่นมาเปิ่นดีก็สมศรีอย่างเงี้ยเนาะ แกยังถามสมศรีทำอยู่นะ แน่ใจแล้วก็กลับมาหาแกอย่างนี้เนาะสมศรีบอกแน่ใจแล้วไปเตอะ ไปหาไปอยู่ไปเอาแม่ยิงคนนั้นเตอะแม่ยิงติดปอกก็แม่ปัญหาไปเฮือนะอืมแกก็ไปเนาะ ก็นั่นแหละ พอแกมีแฟนแล้ว สมศรีกับยาครอบครัวเปิ่นแตกหักกันก็เลยติดต่อแกเลย พอหลังจากนั้นสมศรีก็ไปอยู่เบตงจ้ะก็ ไปอยู่เบตงก็ไปทำงานนี่แหละ ไปทำงาน อันไปอยู่ได้เมินสมศรีกะ ไปมาเลเซียของไปเป็นเมียไปเป็นเมียน้อยเป็นแหม <laughs> เนี่ยเป็นเมียน้อยมาเลเซียแหมก็ถึงบอกไงตีเคยออกไลฟ์สดเนาะว่า เป็นเมียน้อยเปิ้น เปิ้นก็ มีลูกสามคนแล้วเปิ้นก็อายุนักแล้วเนาะจะหกสิบห้าสิบปลายแล้วตอนนั้นน่ะ ก็คิดที่จะไปหาเปิ้นหรอกโอ้เปิ้นก็ซื้อบ้านให้สมศรีนะที่มาเลเซียแต่มันไม่ใช่ชื่อของเฮา <laughs> คือบ้านเธอสมศรีอยู่บ้านหลังใหญ่เลยนะที่มาเลเซียเปิ้นเป็นเจ้าของ ห้างเนาะตี กัวลาลัมเปอร์อืมแกกับป้าสมศรีไปแอลนะป้าไปแอลกับได้เดินด้วยกันนะ สมศรีเดิน <laughs> แก เดินคนละตีจูงแขนกันก็ได้ <laughs> แกก็บอกสมศรีเธอจะเอาอย่างเธอยิบเอาเลยแล้วก็กำเดียว ไปจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์แกบอกสมศรีนะสมศรีก็เอาอย่างสมศรีจะเป็นคนที่ว่าขี้เกรงใจจะเอาอย่างจากเปิ้น ก็ไปแอลแกไปป้าไปแอลสมศรีก็ไปแอลแหละอืม ก็ไปแอลก็ไปอยู่ด้วยเปิ้นอาทิตย์หนึ่งก็ไปเข้าๆออกๆอย่างเงี้ยเนาะ แกกลับไปเมืองจีนพอ ถ้าสมศรี จบสูงหรือว่ามีหัวการค้านะตอนนั้นนะสมศรีก็อาจจะรวยไปแล้วสมศรีมีหัวการค้าไงแกพยายามที่แบบว่าที่คือสมศรีมีร้านแกก็มันก็เป็นกล้าขายจากเมืองจีนไป ไปมาเลเซียอย่างนี้เนาะเฮาก็ฮู้เรื่องไงตอนนั้นเฮา จบปสาม <laughs> เฮาก็ฮู้ไง อัน เป็นนักร้องก็จริงนะมีคอมเมนต์มาเฮ้อเฮ้อร้องเพลงฟังร้องจ้างแล้วบุเนี่ยได้ฟังเพลงไทยมาเมินแล้วแต่ผมได้ฟังฟงฟังเพลงสมศรีเป็นคนอยู่อย่างหนึ่ง มันชอบฟังอะไรอย่างแล้วบุเนี่ยฟังอยู่มันเมินไหนเตี่ย บ้านเนี่ยโทรทัศน์กับมีนะบ้านหลังเนี่ย <laughs> ผมได้จ่อยโทรทัศน์มาเมินละ โทรทัศน์มีอุตส่าห์มียกขึ้นแม่เท่าไปเหียเพราะว่า อยู่สองคนนำได้เปิดโทรทัศน์เปิดกับโทรศัพท์กับแท็บเล็ตกับคอมพิวเตอร์ของไฟของมัน <laughs> อันนี้จะนอกเลี่ยงมาแฮมแล้ว <laughs> พอดีคอมเมนต์ขึ้นมาพอดี พอหลังจากที่อยู่เบตงนะอยู่ได้เมินก็เลย เนี่ยก็ไปกลับมาก็ไปกลับมาสมศรีนะ ก็ไปกลับมาก็ไปกลับมากับ ที่นี่ ปีสาว พิษกับปีเขยอืมสมศรีก็เลยกลับมาบ้าน มาบ้านกะ ก็อย่างที่บอกเนาะ ปีเคยตีพี่สาวอย่างเงี้ยหอบหลานไปนอนบ้านคนนั้นคนนี้เฮาก็มาฟังแล้วโอ้มันใจลายเนาะ อืมก็เลย ปีสาวเปิ้นว่าเปิ้นจะหย่า จะหย่า เฮาก็ถามว่า ถ้าหย่าแล้ว เฮาก็ ปีเขยเปิ้นจะเอาห้าหมื่นอย่างสมศรีว่านั่นแหละ สมศรีก็เลย เอาห้าหมื่นก็เอาห้าหมื่น หลานสองคน <coughs> บ้านนอกที่ขายของอะนะ กำลังสองขวบเกิ่ง เป็นลูกหืดหอบบาดตัวน้อยๆบาดตัวนั้นนะ แล้วแหมคนคนใหญ่ตีขับรถไปส่งสีสมศรีที่บ้านเนาะ ตอนสมศรีกลับบ้านนะบ้านนั่นอยู่โรงเรียนปสามที่ปอปะละไปนะ พี่เคยไปเอาห้าหมื่น ตอนแรกไปจะเอาบ้าน แต่มันเป็นตีตีบ้านมันเป็นตีของปอสมศรีนั่นแหละอย่างสมศรีว่าเนาะ พี่สาวมันมาเอาแล้วไอ้นะก็เลยก็ถามพี่สาว มึงแน่ใจนะว่ามึงจะมาเอาแล้วพี่สาวบอกมาเอาแล้วถ้าเป็นจะอีจะเอาจะแด ขับมาหอบลูกไปนอนบ้านคนอื่นขับมาหอบลูกไปนอนบ้านคนอื่นนี่เนาะ สมศรีมันจะเจ็บพี่สาวนะสมศรีไปฟกฟังฟกฟังพี่เขยนะสมศรีไปนอนอยู่ในเฮียนท่านพี่เขยไปตอนนั้นไปขับรถส่งน้ำแข็งเนาะพี่เขยขับรถส่งน้ำแข็งมาถึงปุ๊บเข้าบ้านมาสมศรีก็นอนอยู่ในเฮียนกับหลานหลานเนาะหลานสองคน กับพี่สาวเนี่ยเข้าบ้านมา มันต้องจมเข้าบ้านมาเลยพี่สาวลุกไปปุ๊บ มันตีพี่สาวเลยนะสมศรียังอยู่ในเฮียนละพี่เขยหัวสมศรีไปสมศรีก็บกอยู่ในเฮียนนั่นก็หลาน ไล่เลย ไล่ อันนี้เอาชีวิตจริงมาอู้เลยนะพี่เขยก็ไล่พี่สาวเนาะ ไปเลยบ้านพ่อแม่มึงพ่อแม่มึงอะไรอย่างไร กูมาอยู่กับมึงพ่อแม่มึงมีอย่างสักอย่างไอ้นะพ่อแม่มึงมีสมบัติอะไรอย่างไอ้นะ อู้ถึงพ่อถึงแม่สมศรีก็โคตรเนาะก็เลย ออกมาเอ้า ก่อนที่จะมาอยู่ด้วยกันสูมึงก็หูว่าพ่อแม่กูมีไร่มีนาพ่อแม่กูมีสมบัติอะไรอย่างก็เลยไปเนาะเธอจะมาว่าจะอีวันถูกแล้วเนี่ยพ่อแม่ตายเป็นผู้ขี้ปีขี้เกียจน่ะอีกำลังมาว่าก็ไปเนาะ ถ้าจะอิ่มถูกนะว่าจะเอี้ยปีก็ว่าเขาเปิดเขาปีเคยนะ ก็เลยว่าอ่ะต่างปีเมาแล้วอ่ะ ไปเลยออกจากบ้านกูนี่บ้านกูปีเคยนะบ้านกูบ้านมึงแน่ใจเหรอว่าบ้านมึงสมศรีนี่เป็นคนที่ยอมคนเนาะ ก็เลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่อันเนี้ยมันบ้าน บ้านมึงหรือบ้านกูปีว่าบ้านมึงบ้านกูเงินกูก็มีเงินมึงก็มีก็เลยว่าปีเคยเนาะมื้อนี้ปีปีเมาแล้วอ่ะ ไปนอนกันเถอะก็ว่าอย่าบ่มันก็ตีพี่สาวนะสมศรีบอกปีมาตีกันมันจะว่าหันว่ามีพ่อมีแม่แล้วมาตีกันอยู่กันมาเป็นสิบปีอ่ะก็เลยว่าเนาะตอนมาอยู่ก็หูอยู่พ่อแม่มีไห้มีนามีหยังไอ้เนาะ เฮาก็ต่างคนต่างเฮ็ดต่างหากันมาน้องก็หามันจะว่ามีกะมีกับ พี่เขยหาคนเดียวจะก็ก็ช่วยกันหา กูไปเปิดกะว่าเนาะกูไปสิงคโปร์มากูหาเงินมาบ้านในบ้านกูเอาบ้านมึงก็ตีปอกู <laughs> สมศรีก็ยอมเนาะ ก็เลยว่าอาหารเพิ่นเมาแล้ว ปีไปนอนกันเถอะมันผูกมันเจ้าเฮามาอู้กันใหม่ก็ไอ้เนาะสมศรีก็อยู่บ่ได้ละหอบหลานสองคนกับปีสาวนะไปนอนบ้านแม่ป้าแม่อา ก็ไปนอนในป่าแม่เจ้าตีห้าสมศรีก็ตื่นเลยค่ะ ห้องลุกขึ้นมาเลย หายเมาหรือยังลุกขึ้นมาวะ สมศรีกับว่าคนเดียวเลยว่าหมดเลยอันเนี้ยบ้านตีบ้าน ถ้าปีจะมาว่าเป็นบ้านปีมได้ไว้เนาะตีบ้านนี่มันเป็นตีบ้านของป่อสมศรี ไปฟ้องเอา สมศรียังเอ็นดูเขานะ อู้ตามความเป็นจริงนะเอ็นดูปีเขยนะตีแกหาข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงสิงคโปร์เนาะแกกะ เอาเงินมาแปลงบ้านด้วยกันเนี่ยเนาะจากบ้านใหม่มาแปลงบ้านปูนบ้านปูนหลังเก่าที่อยู่ทุกวันนี่แหละอืม ก็ยังหันใจเขาอาหารใจเขาถ้าเป็นบางคนเมื่อสักบาทอะเจ้าบ้านมันก็หู้แล้วมันเป็นตีดินของพ่อแม่สมศรีเนาะ สมศรีก็หันใจเขาที่เขาข้ามน้ำข้ามทะเลไปอะ น้องจะฮือปีห้าหมื่นบอกให้แกอีไหนอ่ะเอ้ยอีเลยนะ ปีจะเอามาวะถ้าเมาก็ไปฟ้องเอาจะตุบเอากระปูนนี่ตุบเอากระตุบเอาไปเถอะก็คิดยะแกก็เอาอ่ะถ้าเอาแกกำได้อย่างอะเนาะ สมศรีถ้าเป็นบางคนเฮ้อนะสมศรียังยอมเฮ้อแกห้าหมื่นห้าหมื่นปอรถเขี่ยงตีซื้อให้เฮ้อ ยังปีบอกอ่ะซื้อให้ปีสาวเนาะ ที่ซื้อด้วยกันนั่นแหละตีลูกแก ปีสาวไปส่งหลานไปโรงเรียนโรงเรียนทั้งวันทั้งวันทั้งวันน่ะ แกยังขอรถเขี่ยงไปแหมอ่ะขอก็ฮือไป จะมาเตอปีฮือเปิ่นไป สตางค์ห้าหมื่นนะปีเคยเป็นคนที่ใจดำมากลูกอ่ะอ้าวครบบ้านตอนที่ขับรถปิกอัพน่ะ สองขวบเกินไงคนใหญ่นั้น คนใหญ่นั้นเก้าขวบ มันอยู่โรงเรียนปสามเนาะอืมผู้ชายทั้งสองคนน่ะ เนี่ยนะลูกสักบาทปีเคยอะใจดำขนาดไหนอ่ะ รถเขี่ยงแหกันเนี่ยได้ตังค์ห้าหมื่นบอนะขอรถเขี่ยงแหมกันนะยกคือไปแหม สมศรีกะ ซื้อรถเขี่ยงกันไหมคือปีสาวแหมอืม ว่าก็เริ่มก็ว่าแหมนะทำหนังสือสัญญาก่อนนะว่าตอนแรกบ้านนะมันเป็น มันเป็นบ้านของปีสาวเนาะ จื่อนะมันเป็นจื่อปีสาว สมศรีกำยอมสมศรีก็เลยบอกว่าสมศรียังเป็นน้อยอยู่ใน พอเป็นจดทะเบียนกันเนาะพอเราเป็นแปลงบ้านใหม่กับเป็นจื่อปีสาวกับพี่เขยไปกู้เงินธกสมาแฮมแสนนะ สมศรีว่าไปเตอะธกสนี่สมศรีจะรับจะรับผิดชอบเองหมดเลย ก็ไปทำหนังสือสัญญาบ้านกำนันเนาะ แล้วก็ หลานสองคนมันต้องเป็นห่วงสมศรีหู้อยู่ว่าสมศรีเป็นคนฮักหลานสมศรีจะเลี้ยงหลานอย่างดีเลยสมศรีก็บอกเองเนาะแกก็ไปตั้งแต่วันนั้นสตังค์บาทห้าหมื่นน่ะนะบาทหนึ่งกับเงินให้ลูกสักบาทเลยยอมแกมันกันอะสมศรียอมเลยจริงๆตั้งตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เอาปีเคยกำเลย ก้าวขากลับมาก็เคยโทรหาลูกเลย แต่ลูกลูกลูกหัวปีบ้านป่อเป็นไผหู บ้านตัวน้อยนี่หัวบ้านบ้านตัวตีขายของนะแต่บ้านตัวใหญ่นะหูเสร็จแล้วปุ๊บ สมศรีก็ซื้อรถแข่งกันไหมให้ปีสาวเนาะ โอ้คลิปนี้มันยาวแล้วนะเนี่ย <laughs> ซื้อรถแข่งกันไหมให้พี่สาว ก็นี่แกอยู่บ้านกัน พออยู่บ้านกับพี่สาวเนาะอยู่ได้สัก สักพักนี่แหละ สักเดือนหรืออะไรอย่างนี้แหละ ลุงเดชก็มาแหม พอลุงเดชมา จะมีอย่างเกิดขึ้น เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไป <laughs> คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า <laughs> กรุณากดไลค์กดแชร์ให้สมศรีจิมเนอร์ขอบคุณเจ้า ไปละจะไปลืมไลฟ์สดวันอาทิตย์ผูกเด้อสองทุ่ม